สวัสดีครับเอซแฟนคลับของย ch อดชาแนลบ็อกซิ่งนะครับวันนี้หยิบเอาไฮไลท์ไฟมันๆม,ม,มาฝากกันเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นคิวของสิงประเสริฐกิติกเกษมนะครับขึ้นไปต่อยก,กับริคาโดโลเปสขวัญใจเม็กซิกัน ที่แฟนมวยชาวไทยรู้จักกันดีนะครับไฟนี้เป็นการป้องกันแชมป์ของริคาโดโลเปสนะครับเมื่อสิงหาคมปี2535เนีเป็นนักมวยไทยคนแรกนะครับที่ได้ขึ้นไปประมัดกับริคาโดโลเปสนะ,ะก็คือ สิ่งประเสริฐนี่แหละนะครับอีกหนึ่งนักมวยไทยที่ตกเป็นเหยื่อกำปั้นของริคาโดโลเปสไปนะครับมือ่อคนนี้ต่อยกัน12ยกนะครับ้องกันแชมปรุ่นสตรอเบทของริคาโดโเอลฟิโตโลเปสนี่แหละ,ะหวล้วีจังหวะก,การออกมัตรรกเป็นสวยงามจริงนะครับ ติดตาตรึงใจแฟนๆทั่วโลกจริงไอแอดพันกระเป๋ารุ่นเล็กสุดของมวยสะกลอาชีพโอ้ยเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้นะครับการจังหวะการออกหมัดของโลเปสนี่น่าศึกษาแบ่ยากที่ใครจะต่อยโดนต่อยถูกนะนี่เดินอย่างนี้นะครับจังหวะ เป็นมวยขวาทั้งคู่นะครับโอ้ยมัดพุกขวาโครเปสนะมัดพุกมัดกระาบคัดเนี่ยโอ้สวยงามนะฮะวันคืนนี้ต่อยกัน4ยก5ยกนะครับได้เพียง4 5ยกเนี่ยติดตามกันดูนะว่าสิงประเสริฐจิตติกาเซมของเราเนี่ยโดนอะไรเข้าไปนะฮะหนึ่งใน6นักมวยไทย เอาเนี่ยสิมูเตอร์ก็พยายามเดินก็หานะครับได้ถึงจะเล็กกว่าเล็กกว่าเตียกว่าแต่โลเปสใ่ดดต่อยทีนะ่บ้านตัวเองที่เม็กซิโกนะจับตาดูจังหวะการออกมาโลเปสนะฮะนี่ทิ้งขวาตรงแล้วก็ตวัดด้วยหมยัดทุกซ้ายนะ เจ๋งทั้งบุญทั้งบู๊บจริงๆรายนี้เนี่ยงัด,ดวยอัป,ปคัดซ้ายนะครับลูกซ้ายอัป,ปคัดซ้ายนี่นะี่หลายจริงๆนะสิบเซสิยังไม่ท้อ,อยังเดินก็หานะครับนี่เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินก็หาริคาโดโลเปสเลยไม่กลัวไม่ยั่นอยู่แล้วนะสายเลือดไทยเรเรจะเอาหมดยกที่หนึ่งนะครับเดินข้ามุมไป ขึนะ้นมายกที่สองต่อเลยอนะกรรมการสับปืนะชกสิงประเสริฐกิติกเกษมก็ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอยู่พนะยายามจดจ้งจ้องแย่ซ้ายไปทีนึงเล่นะวงนอกได้นะครับโลเปนสนี่ทั้งวงนอกวงในก็ต่อได้ดีน,ะนี่งัดด้วยอปกรส้ายสองสามบาทไปนะจังหวะดักมวยเดินนะหมัด งานอัปคัดนีนะ่นี่นะครับโอ้ยทิ้งขวานี่งานอัปคัดนะเดินเทเลทลาเข้าไปในี่โดนนะโอ้ย,อยสิบเสือกเพียงหมัดนี้เนะี่ยกะเอาให้คอหักไปเลยนะเพียงหมัดขวาไปห,หมัดควางกระจกของนักมวยไทยนี่แหละนะครับถ้าโดนก็นะไม่คอหักก็แขนหักว่างั้นลนะเอาเดินเข้าไปต่อนะครับนี่ทิ้งขวาไม่โดนนะ โลเปก็ฉีกตัวออกก่อน,นทิ้งขวางัดซ้ายของโลเปสนะครับสิงประเสริยังเป็นฝ่ยายเดินหานีนะเดินทะลสล่าไปในหมัดงัดด้วยหมัดอัปคัดซ้ายนะโอ้ยขวาเต็มเต็มหรอกนี่โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ได้นะครับขวาของโลเปตนี่เข้าเต็มเต็มเนี่ยทิ้งขวาแล้วก็งัดอัปคัดขึ้นบน นะบางจังหวะก็มีหมัดฮุกซ้ายนะบางจังหวะนี่นะทิ้งซ้ายนี่งัดงัดอัปคัดขึ้นอย่างนี้นะครับต่อยจากล่างขึ้นบนนะก็ว่าจะเป็นหมัดฮุกเนี่ยนะนี่นี่นะฮะหมัดซ้ายโลรเปสเนี่ยนะน,นอกกูต่อชู้นอกกูต่อู้อกกเป็นว่าเล่นเลยเนะนี่ยนหะมัดอย่างนี้เป็นราชาลายไพ่ตัวจริง,รงนะยังไม่แพ้ใคร จนกระทั่งแผนรวมไปนะครับสำหรับปิคโคโลเปตมีเสมออยู่ไฟหนึ่งนะกับยอดมวยดิกาโกก,ก็คือโปรเซนโดอันบาเลสนั่นแหละนะครับเอ้าเอ้าเนี่ยสิ่งบันเสือดยังวูดวาดนะยังคลำเป้าไม่เจอนะยังต่อยโลเปตไม่โดนนะนี่นะอง้ายไปโลเปตก็ก้่มลบไปทิ้งขวาก็ไม่ถึงสปริงข้อเท้าออกก่อนนะฮะโลเปต กระแทกกระแทกแยบแยบแยบแล้วก็งัดอัประคัดซ้ายเนี่ยตัดลำตัวไปทีหนึ่งนะโรเปสเนี่ยทิ้งขวาตรงมาสิงเปรเก็ยังนี่ยนะยังมุดเข้าหาอยู่นะครับโรเปสก็ฉีกซ้ายฉีกขวาออกไปแย่แย่ซ้ายมาทีหนึ่งของโรเปสนะครับแย่ขวาทิ้งขวาตรงโอ้ยสิงปรเก็งัดด้วยอัประคัโอ้ยหมดยกไปขึ้นมายกที่สามนะครับ สิมูเซนเดินก็หาเหมือนเดิมเดินเดินเดินเอาเนี่ยโรเปก็เป็นฝ่ายตั้งรับแล้วก็วนออกวนออกซ้ายออกขวาจังหวะจับจังหวะในการออกหมัดนะครับซิมูเซเนี่ยจะวืดวาดวืดว่านั้นสังเกตดูนะ่อยโลเปยจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่โตเปยทิ้งขวาแล้วก็งัดอัปคัดซ้ายทีหนึ่ง ถึงกุ้ยเซอเดินก็หานะเดินก็หากระแทกแยทับไปที่กระแทกแยับโอ้หุบซ้ายโอ้ยงดัดออกมาขัดขวาวันนี้ก็วืดวาดไปวืดวาดวืดวาด,วาดไปดูจังหวะมอลของโรปเปตนะครับ นี่ยพอทิ้งขวาไปปุ๊บ่ยก้มทันทีเลยสิพิเศษพุกสามมาก็จะวืดไปะนะบางจังวะเนี่ยเดินวนๆแล้วก็ดักจิมโดยยับโดยหกหมัดซ้ายทีหนึ่งของโรเปสสิพิเศษยังต่อยไม่โดนนะฮะ่ต่อยก็จะวืดวาดวืดไปวืดมายังไม่โดนจังๆนะครับนี่ทิ้งขวาแล้วก็ซ้ายกระแทกยับซ้ายแลกกัน ทิงขวาแล้วก็งัดอัปคัตซ้ายหุกซ้ายทีหนึ่งของโลเปซนะครับนี่งสามสามัดสามสามัดสี่มัดยังเป็นโลเปซที่ดักต่อยอยู่นะมวยเดินเข้าอย่างนี้โลเปซนี่บล็อกต่อยง่ายเลยมวยเดินก็หายอย่างนี้นะครับยังสิงเปอร์เซอยังเป็นฝ่ายเดินล้โอ้ยโดนงัดอัปคัดไปสองสามมาแล้วตับตวัดด้วยฮุกขวาทุกท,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 ทีหนึ่งนะฮะโลเปซ อย่างแรกกันนะครับโอ้เห็นเห็น <ๆ S 2> เลยนะว่า,วาความแข็งแกร่งหนักหน่วงนเป็นของโลเปนเลยนะฮะเนี่ยยิ่งโดนโอ้โดนขวาตรงแล้วก็คุกซ้ายทีหนึ่งขาสั่นไปนะสิงประเสริฐนะครับนี่ไม่ท้อน,นะเดินเข้าใหม่ที่สามแล้วนะครับยังเดินเข้าหาโอ้ยหมัดของโลเปนอย่างนี้นะ งัดขึ้นมาหาหมัดขวานะครับงัดอับคัดหน้างายขึ้นมาก็ออกหมัดขวาไปตามเลยนี่ขวาซ้ายของโรเปสนะอย่างนี้นะทิ้งขวางัดด้วยซ้ายงัดด้วยหุกด้วยซ้ายหมัดหนึ่งทิ้งขวาตรงงัดอวบคัดซ้ายทีหนึ่งแกร้ายจริงนะครับนี่คือจังหวะบวยที่เขาออกกันจริงๆและออกหมัดสี่ห้าหมัดเลยนะครับโอ้ย เนี่ยโอ้โหเนี่ยทิ้งขวาลังงัดหุกซ้ายเนี่ยถึงกับหน้าสะบัดสิงกระเสร์ฐนะฮะตอนนี้โลเป้โอ้ยสวนไ่้หมัดขวามหมัดหนึ่งข้าวเอาหมดยกยกที่สี่ขึ้นมานะครับย,ยกที่สี่ขึ้นมาโลเป้ก็ สเต็ปเดิมนะครับก็คือฉีกออกซ้ายออกขวาทีซ้ายทีขวาทีนี่แหละแล้วไม่เป็นเป้านิ่งจังหวะออกหมัดหมัดทุกหมัดงัดตบักัดนี่แหละนะครับมันจะเป็นขวาตรงของโรเปนี่นี่นะฮะจังหวะการออกหมัดทิ้งขวาทิ้งซ,ซ้ายไปสองหมัดเป็นของโลเปสนะครับสิ่งสก็ยับซ้ายไปทีหนึ่งยังไม่ทอนะยังเดินก็หา ถึงเบื่อเซอร์นี่ยังเดิอก็หาอยู่โอ้ยโดนเข้าไปชนหมัดแย็บหมัดนี้ <c oughs> ถึงกับสะอึกเลยนะโอ้ยม<า>ันของโลเปสเข้านะครับนี่จังหวะนี้ถึงขวาไปของโลเปสนะ เนยคจังหวะการปล่อยหมัดเด็ดๆอยู่นะครับสิงห์เสืดยังไม่ทอนนะว้เดินดีจริงโิ้ยโ,โดนสองหมัดนะถึงกับถอยเลยนะสามหมัดสี่หมัดต,ตัดลำตัวหมัดนี้โอ้สวยงามของโรเปตนะครับตัดลำตัวอีกทีหนนะึ่งนะสิงห์เสือก็งัดตัววืดไป ทิ้งขวาของโลเปสขวาของโลเปตเข้านะครับนี่หมัดหลังนี่เข้านี่หุกซ้ายหุกงัดด้วยหมัดอวัคัดซ้ายนะสองหมัดงัดขึ้นมาหาหมัดขวางัดขึ้นมางัดขึ้นมาเอานี่มวยเดือนต้องเจออย่างนี้แนววิธีการของเขานะครับงัดซ้ายนะงัดตัดลําตัวด้วยหมัดซ้ายของโรเปสเนี่ยโอ้ยเข้าทุกหมัด แล้วแรงกิงยอดไอแอดแห่งเม็กซิกันนะครับเด<ย>็กเอาถุงเสื้อถ้าจังหวะอยู่นะฮะโอ้ยยิงเดินเข้าไปยิงโดนไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้โลเปินี่ออกคลิกออกซ้ายออกขวาได้สบายๆโอ้ยตะล้ำตัวได้หมัดขวมามัดหนึ่งนะครับสิงเสือออกหมัดมา,มาแกก็สปริงถอยหลังไป นี่แหละหมัดงัดอัปคัดหมัดทุบซ้ายนี่แหละอ้ยอันตรายจริงนะนี่นะงัดงัดด้วยอีกนะครับงัดด้วยหมัดซ้ายของโรเปสเนี่ยยกที่สี่นะครับนี่จะงัดอีกไหมงัดนี่นะจังหวะงัดนี่ขึ้นกับถอยเลยนะครับโดนนะฮะ <c oughs> ไม่โดนหนะ้าผาก็โดนปลายคางนะถอยเลยนะครับดอกตะกี้นี่ของโรเปสนะฮะชุดใหญ่ๆเนี่ยมันี้เอาหมดยกนะครับต่อไปนี่นะนเป็นยกที่5ยกเอาวาสานของมวยคู่นี้เลยนะครับนี่จับตาดูม,มัดซ้ายของโรเปสดีๆนะท่านผู้ชมต่อยมัด น็อกสินกระเสกกิติกเกษมย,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 ยกนี้แหละครับนี่โอจตหวัดด้วยหู้ายสองมัดของโรเปสกระแทกหยบซ้ายสายนี่ผ่านตลอดเลยนะเป็นมวยขวาแต่ว่าออกหมัดสายได้สวยงามนะครับนี่ยัดซ้ายเต็มหน้าผากทิ้งขวาไปนี่งัดอภคขันขวาทีหนึ่งเข้ามาเทอตะลามานี่โดนนะโดนทุกหมัดทุกดอกจริงๆออกมัดได้หลากหลายจริงๆสําหรับโรเปสนะครับ กระแทกยับงัดอภิคัดซ้ายยงเต้นอยู่รอบๆตัวของสิงห์ประเสริฐกิติเกษมและไม่ได้หนีไม่ได้หนีไม่ได้หนีเยอะไม่หนีน่าเกลียดนะฮะคือหาจังหวะการออกหมัดของโลเปโอ้ยเนี่ยฮะโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรบอลเขาา้ามั่วๆไปนี่โดนนะครับนี่กรรมการนับเลยโอ้โหจังหวะอย่างนี้ก็คือหมัดทุกสาย นะครับของโลเปสนี่แหละดักเข้าเต็มกระรดงคางถึงกับศีรษะฟาดพื้นนะต้องออทีมพยาบาลที่หมอต้องขึ้นไปดูแลนะครับนี่ดูจกกังหวะโดนนะดูจกกังหวะภาพชา้าเนี่ยยังไม่ทระววงไม่รู้มาจากไหนน้ำมัดหุกซ้ายมันมันมองไม่เห็นจนะริงๆโดนจับเปลาะเข้าไปคาง,งถึงกับหายท้องเลยนะครับ นี่แหละนะฮะชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเปิดการมองเห็นด้วยแล้วกันนะครับกับยอทแนวบ็อกซิ่งวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ